ครับสวัสดีครับผมนายกิติศักดิ์เข้าคลอง วันนี้ผมเอาพระ พิมพ์พระประธาน สุโขทัย เอามาลงให้กับ FC ได้ประดับรับชมนะครับ พระนี้เป็นพระของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังปลุกเสกนะครับ ท่านได้สร้างไว้ในปีพ.ศ. 2408 นะครับหลังจากท่านขึ้น เลื่อนสมณศักดิ์เป็น สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังนะครับ พระนี้ก็อยู่ใน ยุคกลางครับยุคกลาง2408ยุคกลางครับแล้วก็จะมีกรอบนะครับมีกรอบนะครับมีกรอบนะครับ พระเนื้ออย่างนี้สร้าง2408นะครับแล้วก็ถ้าเนื้อเป็นอีกเนื้อหนึ่งลงมาก็เป็นสร้างอยู่ในยุคต้นนะครับยุคต้นนะครับอยู่ใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงกันมากครับใกล้เคียงกันมากครับ นะครับดูครับนี่ครับ มีกรอบตรงนี้ครับมีแล้วหัวไหล่ก็จะยุบตรงนี้ครับเอกลักษณ์ของพระในยุคนี้ครับจะหัวไหล่จะยุบนะครับแล้วก็ มีพระกันใบหูนะครับ แล้วก็พระพักตร์ท่านจะเหมือน ผลมะตูมนะครับ น่าจะออกเสียมนิดนึงครับแล้วก็เอกลักษณ์ครับพิมพ์นี้ก็คือจะเป็นพระเกศทะลุซุ้มนะครับทะลุซุ้มขึ้นมานะครับ ทะลุซุ้มนะครับคือทำไมถึงเรียกว่าพระพิมพ์ใหญ่สุโขทัยก็คือไม่มีเส้นนิสีนะและไม่มีเส้นไม่มีฐานแซมนะครับไม่มีฐานแซมนะครับ ดูครับแล้วก็พระกรอบหวายผ่าซี่คือซุ้มระฆังนะครับก็คือ จะโค้งมาด้านนี้นะครับจะโค้งแอนมาด้านนี้หน่อยครับด้านเข้ามาด้านในขององค์พระตรงนี้ครับนะครับด้านนี้เขาจะขึ้นตรงครับไหมครับด้านนี้เขาจะแอนตรงนี้หน่อยนะครับนี่คือเอกลักษณ์ พระพิมพ์นี้เขาจัดไว้ในพระพิมพ์ ใหญ่สุโขทัยนะครับ พระพิมพ์ใหญ่สุโขทัยแล้วหน้าอกท่านจะผายครับผายนะครับผาย จะผายหน้าอกผายเอวผายนะครับนี่ครับ สวยงามครับสวยงามครับเดี๋ยวผมจะลงขยายด้วยกล้อง 1600x ให้ดูนะครับ ดูนะครับ แล้วก็เอกลักษณ์นะครับนี่มีเส้นประกอบบังคับพิมพ์นะครับแล้วหัวไหล่จะยุบเห็นไหมครับหัวไหล่จะยุบนะครับ พระพิมพ์นี้ก็ ถ้าบอกว่า สร้างในยุคนี้ในของ หลวงวิจารณ์ที่เข้ามานะครับคือสร้างครั้งแรกนะครับนี่ครับแกะแม่พิมพ์ คือได้แกะแม่พิมพ์มาถวายในยุคนี้ครับนะครับ คือแบบแม่พิมพ์สวยงามครับนะครับ สวยงามครับ พระพิมพ์นี้ก็มีคนมีชื่อเสียงในวงการพระเครื่องก็เก็บไว้นะครับก็ตั้งราคาครั้งว่าก็แพงนะครับแพงนะครับแต่ที่นี่ก็ เอาลงให้ทุกท่านได้เผยแผ่นะครับให้ทุกท่านได้เรียนรู้ศึกษาด้วยกันครับว่าพระพิมพ์อย่างนี้ก็มีนะครับ เป็นพระพิมพ์นิยมครับอันนี้เรียกว่าพระพิมพ์นิยม พระพิมพ์นิยมนะครับคือตัดชิปนะครับเขาตัดชิปแล้วก็จะมีกรอบบังคับพิมพ์นะครับ สวยงามครับนี่ครับนี่เราจะเอียงแล้วเราถ่ายครับเขาจะถ่ายรูปต้องคือจะมีเงาจะมีบางทีไม่มองไม่เห็นนะครับต้องดูเวลาดูพระในภาพต้องดูด้วยนะครับ ครับดูด้านหลังนะครับนี่ครับเราดูแบบชาวบ้านนะครับดูแบบชาวบ้านนะครับ พระพิมพ์นี้เรียกพระพิมพ์ สุโขทัยครับพิมพ์ใหญ่สุโขทัยนะครับ สวยงามครับดูครับมีเหี่ยวหดแห้งธรรมชาตินะครับ แล้วมีการก่อนนะครับธรรมชาตินะครับเดี๋ยวผมจะเอา ขยายให้ดูนะครับ ลองขยายให้ดูนะครับ ครับมาเลื่อนนะมาเลื่อนไหม นะครับ ครับตอนนี้ก็ เคลื่อนนะครับเคลื่อนย้ายไปเรื่อยๆครับเลื่อนๆทั่วๆครับ ดูด้วยหน้าจอครับนะครับนี่ครับสวยงามไหมครับนี่ครับ นะครับมีการเหี่ยวหดย่นนะครับนี่ครับ เหี่ยวหดย่นทำแบบธรรมชาติครับนี่ครับ ตอนนี้ก็จะมีพังงอกขึ้นมาครับงอกขึ้นมาครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นดำๆนี่ก็จะเป็นคราบพวกไอ้ตะไคร่ครับ คราบตะไคร่ครับเพราะพระพิมพ์นี้ มีส่วนผสมของตะไคร่ใบเสมานะครับใบตะไคร่ดินรอบโบสถ์นะครับ สวยงามครับก็มีเม็ดทองด้วยครับ นี่มีเหล็กไหลผงไผ่ดำด้วยครับนี่ครับนะครับนี่ก็มีเศษผ้าหักแตะผ้ากำแพงด้วยครับนะครับสวยครับ สวยช้าๆเลื่อนช้าๆครับโอเคขึ้นอีกขึ้นอีก โอ้นะครับสวยครับมาฝั่งนี้มา โอเคนี่องค์พระนะครับนี่พระงอกตรงนี้ครับนี่ครับ นี่พระงอกนะครับมีพระงอกขึ้นมาครับ ลงมา เลื่อนช้าๆให้ FC ได้ดูชัดๆครับ เลื่อนช้าๆครับ เลื่อนช้าๆครับโอเคตรงๆครับ โอเคเลื่อนมาฝั่งนี้ครับนี่ เลื่อนทั่วๆนะครับเลื่อนนะครับ นะครับหัวไหล่เอกลักษณ์หัวไหล่จะยุบไหมครับนะครับหัวไหล่ยุบ เส้นกรอบเส้นบังคับพิมพ์นะครับ บางองค์ก็ชัดไม่ชัดนะครับคือเส้นกรอบพวกนี้บางทีก็ชัดไม่ชัดสูงต่ำไม่เหมือนกันเพราะบล็อกแม่พิมพ์หลายหลายบล็อกแม่พิมพ์ครับคนแกะแม่พิมพ์หลายบล็อกแม่พิมพ์นะครับแล้วก็บางองค์ก็มีเพียวมีหลายยกเราไม่ยกแล้วคือพีเพียวมีสูงพระพักใหญ่เล็กไม่เท่ากันนะครับ อย่าไป ยึดติดแต่ว่าต้องให้ไม่เหมือนอย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่นะครับเพราะพระเขา มีหลายบล็อกแม่พิมพ์ครับพิมพ์นี้ครับบล็อกนี้พระพิมพ์นี้มีหลายบล็อกแม่พิมพ์ครับนะครับ ลองย้อนไปดูที่ผมลงไว้นะครับมีหลายบล็อกแม่พิมพ์แล้วก็มีหลายเนื้อแล้ววันหน้าผิวพระก็มีหลายสีนะครับ เลื่อนต้องเลื่อนให้ ทั่วๆครับเพราะคนเขาดูในจอจะได้เห็นชัดๆนะครับ ทีนี้ดูด้านหลัง ดูด้านหลังครับ เลื่อนเลยครับ สวยครับนี่เห็นว่ามีดินเจ็ดป่านะครับมีสีเขียวสีเหลืองนะครับสีแดงนะครับในพวกดินศักดิ์สิทธิ์นั่นเลยครับ นะครับดินศักดิ์สิทธิ์นะครับนี่ครับสวยงามครับดินศักดิ์สิทธิ์นะครับ สวยงามครับดูครับ นี่ครับนี่คือเป็นพระพิมพ์ใหญ่ สุโขทัยนะครับเป็นพิมพ์ยุคกลางครับเป็นพิมพ์ยุคกลางนะครับเพราะพระพิมพ์นี้นะครับบล็อกแบบนี้ก็คือมีหลายบล็อกนะครับและสร้างแต่ยุคต้นมายุคกลางนะครับแล้วก็ดูเราเอกลักษณ์คือดูเนื้อครับดูเนื้อเป็นหลักนะครับดูเนื้อพระเป็นหลักนะครับเพราะพระยุคต้นยุคกลางยุคปลายไม่เหมือนกันนะครับยิ่งปลายเลยยิ่งไม่เหมือนเลยครับนะครับ เพราะที่นี่เราจะมีทั้งยุคต้นยุคกลางยุคปลายนะครับแล้วปลายเลยครับนะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับคือพิมพ์พระบล็อกพิมพ์พระก็ คือเขาเอา บล็อกพิมพ์ยุคต้นเอามากดสร้างในพิมพ์ยุคปลายยุคกลางก็มีครับยุคกลางก็มีนะครับ พยายามดูเนื้อเป็นหลักนะครับดูเนื้อเป็นหลักบางทีผมก็สับสนเหมือนกันครับบางทีก็ขอโทษขอขมาโทษบางทีก็พลาดเหมือนกันครับ นี่ครับเหล็กไหลผงไผ่ดำครับสวยงามครับ เหล็กไหลผงไผ่ดำสวยงามองค์นี้ครับ นี่ครับโอ้นี่เหล็กไหลผงไผ่ดำอีกครับสวยงามครับ สวยงามเหล็กไหลผงไผ่ดำครับ2จุดเลยครับ3จุดเลยครับโอ้เหล็กไหลผงไผ่ดำเยอะครับ แต่ว่าผ้ายุคปลายผ้ายุคกลางนี่ครับคือจะ คือเหล็กไหลผงไผ่ดำจะเล็กลงมาแล้วครับที่ยุคปลายยิ่งเม็ดเล็กมากครับนะครับ พอยุคต้นน่ะเยอะครับเม็ดใหญ่ๆครับเพราะว่าเขาสร้างพระแรกๆก็คืออย่างว่าแหละของมีเยอะก็ใส่กันเยอะนะครับเป็นธรรมชาติครับเหมือนเราครับ เพราะต้องการเกิดพุทธคุณนะครับ เดี๋ยวขยายให้ดูนะครับ ครับอันนี้ก็เราจะขยายด้วยกล้อง 1600x ให้ดูนะครับ ดูเนื้อพระที่เป็นพระยุค กลางครับยุคกลาง2408นะครับ เป็นพระที่พิมพ์สวยครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับ ครับ นี่คือพระพักใบหน้านะครับ แต่จะลงคร่าวๆให้ดูนะครับคร่าวๆนะครับ ครับสวยงามครับเห็นไหมครับสวยงามมากครับดูครับ ดูความเก่านะครับดูภาพรวมนะครับ สวยงามนะครับดูครับนี่คือกำลัง เม็ดนี้เขากำลังผุดออกมาครับพอตกผนึกผุดออกมาครับงอกออกมาครับ ครับดูความเก่านะครับ ดูครับนี่ครับ ดูชัดๆนะครับเนี่ยดูชัดๆค่อยๆดูนะครับ ดูใจเย็นๆนะครับ เย็นๆนะครับ แล้วเราจะค่อยๆเลื่อนให้ดูนะครับ ดูความเก่านะครับดูครับความเหี่ยวความหดความย่นเหมือนเนื้อผิวพรรณวรรณะของเราเลยครับย่นเหี่ยวย่นย่อนะครับ นี่ครับ จากธรรมชาติครับ เดี๋ยวลองขยายดูครับว่าข้างในมีอะไรบ้างครับ ขยายเลยครับว่ามีอะไรบ้างครับข้างในครับ โอ้ยแคลไซต์ครับดูครับ นะครับแคลไซต์ครับ นี่ครับขาวๆคือแคลไซต์ครับ เนี่ยแคลไซต์เขาปกคลุมนะครับนะครับขาวๆเขากำลังปิดตอนนี้ปิดด้านบนนะครับอีกด้านปิดไปด้านนี้ครับอีกด้านบนยังไม่ปิดนะครับ นะครับ สวยงามครับดูครับ ดูครับโอ้นี่ครับนี่เขาผุดออกมาแล้วครับเนี่ย พอพระเขามีรอยลานรอยร้าวเขาผุดออกมาครับนะครับ ผุดออกมาครับเห็นไหมครับ นี่คือเป็นหลักธรรมชาติของพระสมเด็จคลังที่งอกได้ซ่อมตัวเองได้แล้วก็ มีรอยลานรอยร้าวตัวไหนเขาก็จะมีการงอกตัวปิดนะครับ นี่ครับก็ใช่ครับนี่นะครับสีสันไม่เหมือนกันครับ นะครับ นี่ครับนี่คือ ตกผนึกแบบนี้ครับ นะครับไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าแก่ถ้าสีเขาอายุมากๆเขาก็จะเป็นสีออก สีเทาๆครับนี่ครับ นี่ก็เก่าแล้วครับนี่ก็ไม่ต่ำกว่า150 ปีครับดูครับ นี่ครับนี่ครับ ให้ดูนี่ครับนี่ครับดูความเก่าต้องดูตรงนี้ครับ ถ้าพระอายุใหม่ๆขึ้นไม่ได้นะครับทำไม่ได้ครับ นะครับแล้วก็มีหลายจุดเล็กๆน้อยๆแต่เราจะขยายจุดใหญ่ๆให้ดูนะครับ นะครับ เราก็พยายามจะขยายจุดใหญ่ๆให้ดูนะครับนี่เหล็กไหลครับ นี่ครับ เม็ดแดงเม็ดอะไรพวกนี้มีหมดนะครับ สวยงามครับ เนื้ออย่างนี้เอกลักษณ์อย่างนี้เขาจะเป็นเนื้อพระสร้าง2408นะครับ2408 24 2404 2408นะครับแต่เนื้อนี้พิมพ์นี้ก็จะเป็น2408นะครับ เนื้อแบบนี้24สร้างมาตั้งแต่24 2 2 2 3 9 6 9 6 9 7แล้วก็2 4 0 0 2 0 3 0 4 0 0 4แล้วก็0 0 8นะครับถ้าเนื้อแบบนี้นะครับลองดูลองเข้าศึกษาดูครับ นะครับ ถ้ายุคต้นเลยอีกเนื้อหนึ่งนะครับ นี่ครับดูงอกออกมาครับ คือพยายามจำเนื้อให้ได้ครับเนื้อเป็นหลักนะครับ แต่ก่อนเราก็ไม่ได้เน้นเนื้อครับเราเล่น คือดูพิมพ์ครับพิมพ์พอดูพิมพ์เสร็จ มันก็ไม่ตรงครับเพราะว่าพิมพ์พระเขาสร้างกันเขาใช้บล็อกแม่พิมพ์เก่านะครับมาสร้างใหม่แต่เนื้อพระไม่เหมือนเก่านะครับ ดูครับนี่คืออันนี้จะมีเศษผ้าแตะพระกำแพงนะครับนี่ครับ นะครับนี่เศษผ้าแตะพระกำแพงนะครับ นะครับนี่คือเศษผ้าแตะพระกำแพง ครับ สวยงามครับ อันนี้พวกเหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ จุดอย่างเงี้ยเราจะดูให้ดูบ่อยๆครับเพราะ จุดอย่างนี้คือเป็นผ้าลอกเลียนแบบหรือผ้าทำขึ้นมาใหม่จะทำไม่ค่อยได้ครับ มีรับมีนี่ครับอย่างนี้ครับ วิธีดูครับซับซ้อนนะครับ จุดอย่างนี้ครับ นะครับ คือแคลไซต์ปูนเปลือกหอยจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับมีงอกเล็กงอก มีงอกใหม่งอกเก่านะครับเขาจะขึ้นอย่างนี้ครับนี่ครับลักษณะแบบนี้นะครับ อย่างพวกมวลสารเนี่ยมันพวกมวลสารทำได้ครับผมถึงไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ ผมเน้นความเก่าอย่างเดียวนะครับให้ดูความเก่านะครับนี่ครับความเก่าจะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยดูพื้นหน้าบ้านปูน พวกกระเบื้องพวกที่ลานปูนมันจะขึ้นนะครับดูหน้าบ้านเราเทียบเคียงครับเทียบเคียงดูครับ เนี่ยดูลักษณะนะครับธรรมชาตินะครับ แล้วพวกพังผืดพวกนี้จะแกะพวกพังผืดพวกแคลไซต์เกาะหนาปึ๊กเลยครับพวกนี้เกาะหนามากครับ นี่คือวิธีการดูพระโบราณนะครับ ดูของเก่าโบราณ ดูครับแคลไซต์ครับดูแคลไซต์เขางอกกันยังไงครับดูครับ เราจะดูตั้งแต่ต้นบนเลยครับนะครับ ดูต้นบนนะครับ เราขยายเต็มเลยครับ นะครับขยายเต็มเลยนะครับ ทีนี้เราจะดูในร่องนะครับดูในร่อง ว่าในร่องที่ก็แตกลายลานลงมาครับนะครับ พระยุคนี้ยังใช้น้ำอ้อยเคี่ยวอยู่นะครับน้ำผึ้งน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ นะครับก็แตกลายลานวิ่งลงมาครับ วิ่งมาอย่างนี้ครับนะครับก็แตกลักษณะธรรมชาติตรงไหนขึ้นงอกได้เขาขึ้นงอกอย่างนี้ครับนะครับ นี่ครับ ก็ดูวิ่งไปเรื่อยครับวิ่งไหลลงมาข้างล่างครับ เขาขึ้นได้ไม่เท่ากันหรอกครับนะครับ ถึงพวกนี้ก็เราต้องดูแต่ธรรมชาติเนี่ยงอกขึ้นมาเนี่ยเขางอกนะครับ คือแตกใหม่แตกเก่านะครับเห็นไหมครับนี่ก็ขึ้นตรงไหนขึ้นได้ก็ขึ้นนะครับคือแล้วแต่อากาศได้แต่ แบบธรรมชาติครับไม่ใช่ขึ้นเท่ากันหมดนะครับ นี่ครับ ผุดขึ้นมาไม่เหมือนกันนะครับนี่ครับ นี่ครับตรงนี้ครับตรงหัว ตรงนี้ก็ขึ้นนะครับสวยงามครับ มีหลายแบบนะครับ เนี่ยก็ผุดนะครับ ผุดงอกออกมาครับไหมครับ คือตกผนึกนะครับตก ผนึกไปเรื่อยๆๆแต่นี้อันนี้เก่านี่ใหม่นะครับเห็นไหมครับก็จะดูความแตกต่างนะครับนี่ครับเนี่ยขึ้น คือนี่เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ พระพิมพ์นี้สวยครับเป็นพิมพ์นิยมครับสมัยก่อนนิยมมากครับ พระพิมพ์อย่างนี้เรียกพิมพ์นิยมนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ไปอะไรกันก็ไม่รู้ครับ นะครับ <laughs> ไปมากจะไปเน้นยุคปลายนะครับยุคปลายนะครับ พิมพ์ที่เราไม่ พิมพ์โบราณเนี่ยพิมพ์ใหญ่อย่างเงี้ยพิมพ์ใหญ่พิมพ์ประธานอู่ทองพวกเนี้ยพิมพ์ ใหญ่สุโขทัยเงี้ยมันเป็นพิมพ์นิยมของสมัยก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้มาเล่นตามเซียนก็เล่นไปเป็นพิมพ์โน่นพิมพ์ใหญ่แต่ไม่ใหญ่ใหญ่ใหญ่จริงครับเป็นใหญ่ออกเล็กๆดูแล้วมัน ว่าเล่น เพราะเขามีอย่างนั้นเขาเล่นกันอย่างนั้นนะครับ ถ้าเขาไม่มีให้เล่นเขาก็ ไม่เล่นนะครับ สวยครับดูครับ ดู เนี่ยธรรมชาติครับดูครับสวยงามครับ หลักธรรมชาติคือ ของโบราณทุกอย่างจะสีไม่เท่ากันเป็นไรครับ ดูเหล็กไหลครับนี่คือเหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ ใช่ไหมครับขอดูอีกทีครับ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นผงถ่านครับผงถ่านครับเห็นครับกระจายไปนะครับนี่กระจายเขาดำๆครับ นี่คือผงถ่านนะครับผงถ่าน คือครับพวกเนสมีของผงถ่านครับนี่กระจายมาถึงนี่ครับ นี่คือผงถ่านนะครับเป็นก้อนนะครับ ผงถ่านนะครับผงถ่านหรือเป็น นี่ครับนี่คือเหล็กไหลครับอย่างเงี้ยถ้าเหล็กไหลคือเป็นเหล็กเลยครับ นี่คือเหล็กไหลเลยครับนี่คือเหล็กไหลเลย นะครับนี่คือเหล็กไหลนะครับผุดออกมานะครับ นี่ก้อนหนึ่งนี่ก้อนหนึ่งครับก้อนใหญ่ นี่คือเหล็กไหลคือถ้าของ พระของสมเด็จพระคลังดูชัดเจนครับนะครับชัดเจนครับ เขาจะไม่สับสนครับคือเขาโชว์แล้วก็เห็นชัดเจนคือเหล็กไหลก็คือเหล็กไหลเลยครับ จะไม่เหมือนของที่ทำขึ้นมาใหม่ครับ เขาเล็กๆแล้วก็สนิมกินแล้วก็มันไม่ได้ครับ ถ้าของแท้เขาชัดเจนครับเหล็กไหลก็คือเหล็กไหลเลย มองด้วยตาเปล่าเห็นทันทีครับนะครับเนี่ยผมทุกคนเห็นผมขาวของแล้วเนี่ยเขาชัดเจนครับ ดู ลองเข้าไปอ่านศึกษาในตำราครับ ก็คนโบราณเขาบอกว่าจะมองเห็นชัดเจนนะครับมีหลุมมีอะไรมีเม็ดดำเม็ดแดงครับเห็นชัดเจนครับ แล้วก็บันทึกกันไว้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยดินครับดินครับดินนะครับครับดินดินเจ็ดป่านะครับไม่ครับ ไม่ได้เป็นก้อนนะครับ อันนี้คือเป็นคราบดินเป็นขึ้นมากับ คือผสมขึ้นคือผสมกันกับไอ้คราบแคลไซต์ก็ซึมมาอยู่เป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยครับเห็นไหมครับ เนี่ยวิธีดูครับอย่างนี้คือแคลไซต์กับคราบน้ำศักดิ์สิทธิ์คราบดินศักดิ์สิทธิ์ผสมกันเป็นเนื้อเดียวนะครับเป็นเนื้อเดียวแล้วก็แคลไซต์ใหม่ก็ขึ้นลอยขึ้นบนนะครับแคลไซต์ใหม่พวกนี้ครับ วิธีดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ แคลไซต์ใหม่นะครับนี่คือแคลไซต์ขึ้นรวมกับไอ้คราบแคลไซต์ครับคราบดินศักดิ์สิทธิ์นะดินเจ็ดป่านะครับ นี่ครับนี่คือแคลไซต์คือเขาเริ่ม จะปิดตรงนี้ครับเขาแคลไซต์นะครับเขาก่อตัวใช่ไหมครับในการต่อตัวของแคลไซต์ครับเห็นไหมครับ เนี่ยก่อตัวเขาจะพอเขาได้อายุมากๆเขาจะกลายเป็นสีเทานะครับบางคนยังไม่เคยเห็นนะครับนี่คือแคลไซต์นะครับ เริ่มตกผลึกนะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวเราขยายใกล้ๆให้ดูนะครับ จะได้เข้าใจว่าแคลไซต์ บางคนยังโทรมาถามอยู่ครับมันขึ้นมาได้ยังขนาดนั้นนะครับเขาบอกขึ้นมาได้ยังขนาดนั้นนะครับเอาลองดูแล้วกันครับ นี่ครับดูไว้ครับนี่ครับเห็นไหมครับ ขึ้นเล็กขึ้นน้อยนะครับดูไว้ครับเห็นไหมครับ เนี่ยอย่างเนี้ยตอนแรกเขาขึ้นแบบนี้ครับพอหนาไปหนามาก็ต้องจับตัวเป็นก้อนนะครับ เนี่ยบางทีก็ยังไม่ได้เลยครับนะครับยังไม่ได้อันนี้เขาเริ่มจะได้แล้วนะครับเขาจับตัวเป็นก้อนเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับก็ปิดหลุมนะครับนี่ครับ นี่คือวิธีดูแคลไซต์นะครับเนี่ยวิธีดูครับเนี่ยพอนี่เริ่มหนานะครับเนี่ย พอต่อไปก็ถ้าอายุมากอายุไม่ต่ำ160 170 ปีเขาก็จะเป็นสีเทานะครับ อย่างนั้นบางจุดเขาก็เป็นสีเทาแล้วครับคือเขาอายุมากตามอายุ150 ปีอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ได้150 ปีแล้วครับแต่เขายังไม่เปลี่ยนสีนี่เริ่มจะเปลี่ยนสีแล้วนี่ครับ อย่างพวกนี้ขึ้นใหม่ครับจะเป็นอย่างลักษณะอย่างนี้ครับขึ้นใหม่ครับอย่างนี้ขึ้นใหม่นะครับ เนี่ยขึ้นเก่านะครับขึ้นเก่าเนี่ยแต่นี่ยังเก่าไม่เก่ามากนี่ยังปิดหลุมไม่หมดนะครับนี่แคลไซต์นะครับไม่ใช่เม็ดอะไรนะครับ แคลไซต์ครับอยู่ในหลุมลึกครับเนี่ยเห็นไหมครับหลุมเขาลึกนะครับเห็นไหมครับเขาเป็นวุ้นขึ้นมาครับวุ้นขึ้นมาเรื่อยๆครับตกผลึกเรื่อยๆเรื่อยๆครับ เห็นไหมครับเขาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอันนี้เริ่มเสมอผิวตัวนี้ยังไม่เสมอผิวนะครับยังลึกอยู่อันนี้เริ่มเสมอแล้วด้านบนนี่ครับนี่คือวิธีดูแคลไซต์ครับ ตกผลึกนะครับนี่คือวิธีดูธรรมชาติหลักธรรมชาติ บางท่านยังดูแคลไซต์ไม่เป็นครับก็คือบางท่านก็ยัง ว่าเขาไม่มีกล้องแบบนี้เขาก็ไม่รู้นะครับ มักจะเห็นแต่แคลไซต์ใหม่ๆแบบพวกนี้กันครับ คือพระถ้าพระยุคกลางยุคต้นยุคกลางเป็นเนื้อเนี่ยจะดูง่ายครับแยกแยะออกง่ายครับเห็นไหมครับอันนี้แคลไซต์จับตัวเป็นก้อนอายุมากกว่า150 ปีอันนี้อายุประมาณ100กว่าปีนะครับอันนี้ยังไม่ถึงนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับขึ้นลักษณะอย่างนี้ครับอันนี้หลุมนะครับเนี่ยเขาเริ่มปิดนะครับนี่หลุมตรงนั้นเลยครับ นี่ครับนี่หลุมใหญ่นะครับ นี่วิธีดูนะครับคือถ้าพับพิมพ์นี้เนื้อแบบนี้นะครับผิวพรรณอย่างนี้ ก็จะดูแคลไซต์ง่ายครับแยกแยะออกเลยครับนะครับ เขาขึ้นแบบธรรมชาติถ้าอยากให้ดูถ้าไม่เชื่อก็เอาไปใส่ในตู้ได้มีพระแบบนี้เอาไปใส่ตู้กระจกไว้นะครับตู้กระจกไม้นะครับ ให้อากาศถ่ายเทได้นะครับเดี๋ยวยิ่งงอกเร็วครับงอกขึ้นอีกครับเขาจะงอกเพราะว่าในตู้กระจกเขามีความร้อนนะครับมีความร้อนนะครับ อันนี้คือเศษผ้าแตกพระกำแพงนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ เศษผ้าแตกพระกำแพงก็จะเป็นแบบนี้ลักษณะอย่างนี้นะครับวิธีดูนะครับ นี่ครับดูครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ นี่เราใช้สีเร่งนะครับใช้แสงเร่งนะครับจะได้เห็นชัดเจนกันครับนี่ครับนะครับ นี่คือข้างๆนี่เป็นแคลไซต์ขาวๆแคลไซต์นี่มันเกล็ดนะครับเกล็ดหิมะนะครับเห็นไหมครับนะครับนี่คือทำไมเศษผ้าแต่กำแพงถึงเป็นอย่างนี้คือเขาเศษผ้าแต่กำแพงนี้มีอายุมากกว่า700กว่าปีนะครับแล้วผ้าเขาจะยุ่ยนะครับยุ่ยครับยุ่ยนี่คือการเสื่อมสภาพคือขับความชื้นออกมาจากเนื้อพระนะครับเพราะพระมีอายุมากกว่า700กว่าปีแล้วทำไมถึงยุ่ยนะครับยุ่ยเนี่ยครับเพราะอายุมากไงครับแต่ถ้าเป็นเศษผ้าแต่ผ้าแพงที่พระสร้างขึ้นใหม่เขาจะแก่งนะครับ วิธีการดูไม่ยากครับดูไม่ยากเราต้องดูให้หมดครับ นี่ครับ อย่างเม็ดสีเม็ดอะไรพวกนี้ครับ ว่าเม็ดสีเป็นพวกพลาสติกพวกอะไรบ้างครับพวกนี้ครับ นะครับ ต้องดูให้หมดครับ นี่คือวิธีการดูของเก่าโบราณ หลักการดูของเก่าโบราณดูให้หมดครับนี่ครับ ดินเจ็ดโป่งนี่อันนี้คือดินเจ็ดโป่งนะครับ นะครับดินครับเศษผ้าแตกแพงนะครับ นี่ครับเห็นไหมแคลไซต์งอกขึ้นมาครับงอกค่อมเลยครับปิดรูนี่แคลไซต์ปิดรู นี่ครับเห็นไหมครับอันนี้คือรูใหญ่เลยครับแต่ว่าอายุยังไม่มากครับก็คือแคลไซต์ก็ได้ขึ้นแค่นี้ครับเขาขึ้นตามอายุเขาครับเห็นไหมครับ ถ้าอายุได้จะเป็นสีเทาทันทีเลยนะครับ บางคนผมบอกไปครั้งแรกๆเขาไม่เชื่อนะครับ เขาว่าจะเป็นแคลไซต์ขึ้นได้ขนาดนั้นเพราะว่าเนื้อปูนแก่งเนื้อปูนพวกนี้แล้วก็คือเป็นพวก ส่วนผสมของผ้าชุดนี้ครับเขาจะขึ้นได้ครับนะครับทำไมเขามีเยอะครับเห็นไหมครับจะแตกต่างกับผ้า ยุคปลายครับไม่คนละอย่างกันครับ นี่ครับนะครับมีทั้งผงพุทธคุณทั้งอะไรครับเนี่ย นี่คือผงพุทธคุณอันนี้แคลไซต์นะครับต้องแยกให้ออกนะครับ ลักษณะนี้คือผงพุทธคุณอันนี้นี่คือแคลไซต์สีคล้ายๆกัน บางคนเห็นผงขาวๆโน้ผงพุทธคุณไม่ใช่นะครับ นี่ครับนี่แก่งนะครับ นี่คืออะไรครับเราต้องดูว่านี่คืออะไรครับ นะครับพอนี้เขาสีเขาได้ครับเป็นสีเทาแล้วครับนี่ครับ เนี่ยสีเขาสีเทาหมดครับนี่คือได้แล้วครับ คืออายุเขาได้ครับ เนี่ยอายุเขาได้ครับ นี่เห็นไหม นี่คืออันนี้ก็จะเป็น ที่เราดูนะครับนี่คือเป็นเหล็กไหลผงไผ่ดำไหมครับไหมครับสวยงามครับ ครับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับเพราะว่าพระแบบนี้ดูง่ายครับดูง่ายไม่ต้องอะไรมากมายครับ ดูง่ายมากครับ เพราะวันหนึ่งเรา สร้างไอ้เป็นบ้านศิลป์หรือพิพิธภัณฑ์เสร็จนะครับเราก็จะ ถ้าผู้ใดอยากมาตรวจก็มาเชิญนะครับเรา จะดูให้ครับเช็ค นี่ครับนี่คืออายุได้ครับอายุมากกว่า150 ปีนะครับ นะครับแต่แกร่งอย่างนี้ครับนี่คือเขานี่ก็ยังตกผนึกเห็นไหมครับยังตกผนึกขึ้นมาเรื่อยๆครับนี่ครับด้านข้าง มีเก่ามีใหม่ครับเขาตกมาเรื่อยๆครับ เขาขึ้นทุกวินาทีครับแคลไซต์ลองศึกษาดูนะครับ บางท่านยังเข้าไม่ถึงก็ยังไม่รู้นะครับ ครับสวัสดีครับ